มาครับผมรายการทัวร์นาเมนต์ทารอนเทดที่แอบ2นะครับผมทางด้านทีมคามุยครับเป็นทางด้านฟุจิกิบานะลูคาริโอทารอนเฟรมคาบิกอนและก็ปูรินครับทางด้านทีมคู่ต่อสู้ตรงนี้ผมไม่รู้ชื่อทีมอะไรนะทีมเซนไปแล้วกันเป็นลูคาริโอทารอนเฟรมเอสเบิร์นปูรินแล้วก็เป็นบาริสุนะครับผม ไปครับเริ่มต้นเกมขึ้นมาณบัดนี้อย่างไร อาจจะแหวบอาจจะแหวบ ทางด้านทีมคามุยใช้แผน 1-1-3 ครับลูคาริโอขึ้นเลนบนไปไฟแอโร่เข้าป่าครับเลนล่างเป็นคาบิกอนฟุจิกิบานะและปูรินครับทางด้านของทีมเซนไปตรงนี้ก็แบ่งเป็น 1-1-3 กันลูคาริโอขึ้นบนไฟแอโร่เข้าป่าและเอสเบิร์นกับปูรินลงล่างแต่ทางด้านบาริสุตรงนี้เหมือนจะพยายามไปตัดป่าศัตรูเลยนะครับผมงานนี้บอกเลยว่าแผนค่อนข้างน่าสนใจครับมารอดูกันยังไงครับตรงนี้บาริสุมาตัดโอ้โหแล้วตัดไปได้ด้วยครับผมไฟแอโร่ตรงนี้ไม่ดีแน่นอนคงจะสงสัยว่าคีมหายไปไหนนะอยู่ในป่ากระรอกยังไงล่ะแล้วตรงนี้เลนล่างเหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่าครับผม ได้อยู่ครับทางด้านของปูรินตรงนี้พยายามจะดักแต่สกอร์ชิวแตกตรงนี้ไม่ดีแน่นอนครับจากอีเจบอทอมหนีมาก่อนแล้วตรงนี้ครับทางด้านของคาบิกอนดันไปตีคีปให้ทางด้านของเอสเบิร์นลัดไปได้แล้วไฟแอโร่กับทางด้านบาริสุตัวต่อตัวแล้วยังไงครับยังไงครับตรงนี้ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าโอ้ยดูเหมือนว่าบาริสุจะได้เปรียบหรือเปล่ายังไงยังไงคาบิกอนตามมาช่วยก่อนทางด้านของไฟแอโร่หนีออกไปก่อนครับโอ้โหแล้วเลือดมันฮิวขึ้นมาแบบครึ่งหลอดเลยครับผมไฟแอโร่ของทางด้านทีมคามุยต้องหนีออกมาก่อนครับงานนี้บอกเลยว่าเกือบตายเหมือนกันไม่ดีแน่นอนครับทางด้านทีมเซนไปค่อนข้างจะโหดเลยแล้วทางด้านเซนเอสเบิร์นเหมือนจะลึกไปหน่อยแล้วโดนปิสกอร์ไปได้ครับบาริสุตรงนี้หลังจากเคลียร์ป่าเขาเสร็จก็มาดังป้อมบนเขาต่อนะสุดจัดจริงๆครับทีมเซนไปนับว่าเป็นการเล่นที่น่าสนใจครับเอาบาริสุมาตัดป่าเขานะทางด้านปูรินตรงนี้ลึกไปครับแล้วเกือบโดนปิดสกอร์ไปครับทำให้สร้างโอกาสให้ทีมคามุยดังกันไปรวมเป็น37แต้มครับผมงานนี้ก็ค่อนข้างสูสีกันอยู่ครับแต่ไฟเอโร่ทีมคามุยเลเวลตามแบบนี้อาจจะไม่ดีครับกลางป่าตรงนี้ทางด้านทีมเซนไปช่วยกันเคลียร์กุ้งไปได้อย่างสวยงามครับงานนี้ทารอนเฟรมของทางด้านทีมคามุยค่อนข้างจะเล่นยากแล้วครับผม รอดูกันไปครับแล้วนี่ครับดูเซฟนี้ครับทางด้านของบาริสุทีมเซนไปยังพยายามแต่รอบนี้ไม่ได้ครับแล้วยังไงครับทางด้านบาริสุยังเลเวล4อยู่ skill โกงยังไม่มาครับผมไม่ดีแน่ไม่ดีแน่ไม่ดีแน่บาริสุบาริสุไม่ได้ตีกุ้งแต่กูขอกินไม่ได้กินกุ้งแต่กินกระรอกกระรอกของกินกระรอกแทนได้ไหมได้ไหมโอ้โหแล้วบาริสุไม่รอดครับผมตรงนี้เลนล่างอย่างไรครับทางด้านทีมคามุยก็น่าจะเริ่มกลับมาได้เปรียบแล้วนะมาครับคาบิกอนทับไปด้วยน้ำหนักกว่า 1,000 ตันแต่ว่าทางด้านปูรินอยู่ในป้อมโอ้โหเขาทับมาเพื่อจะดังนี่เองครับเอาสิเอาสิเอาเด็ครับก็มาเด็ครับยังไงครับไฟแอโร่ลงมาตรงนี้ครับก็จ่ายอีเจบอทอมไปก่อนสกิลไฟตามลงมาจังหวะนี้ลงหัวทางด้านของฟุจิกิบานะแต่อีเจบอทอมลงไปได้ครับมุยโอ้โหสุดจัดครับคามุยฟุจิกิบานะ ไม่สิขอไปทางด้านคาบิกอนกระโดดตามไม่ได้อย่างสวยงามครับทางด้านบริสุทธิ์ตามลงมาจังหวะนี้ปูรินพลาดไปก่อนครับโดนทางด้านไฟแอโร่ปิดสกอร์ไปได้ครับแล้วตรงนี้ดูเหมือนว่าคามุยจะเล่นยากหรือเปล่ายังไงเอสเบอร์ตรงนี้ปิดสกอร์ทางด้านไฟแอโร่ของทีมคามุยไปได้ไม่ดีแน่นอนครับจังหวะเมื่อกี้ stun ได้สวยจริงๆแต่ต่อ damage ไม่ขาดครับโอ้น่าเสียดายอย่างมากครับทางด้านของเรดนอร์กำลังจะเกิดในอีก 20 วิครับแล้วดูเหมือนทางด้านทีมเซนไปจะค่อนข้างได้เปรียบครับฟูจิมานะตรงนี้ stun อย่างสวยงามครับผมแล้วยังไงครับบูรินตามมาดึงไว้ก่อนดึงบูรินไปได้ครับแล้วตบหน้าตบหน้าเอาสิเอาสิโอ้โหแล้วจังหวะนี้ฟูจิมานะไม่ใช่สิทางด้านของคาบิคอนเหมือนจะพยายามฝืนไป dunk ในป้อมเขาแล้วพลาดตายไปก่อนครับงานนี้ไม่ดีแน่นอนครับสำหรับทางด้านทีมคามุยแล้วตรงนี้ทีมเซนไปอยู่ป้อมล่างกัน4คนจะเปิดทางด้านเต่าเรดนอเลยหรือเปล่าเกมนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างตึงอย่างแน่นอนครับทางด้านทีมเซนไปน่าจะได้ไม่น่ามีปัญหาหรือไม่ใช่ไหมใช่ไหมโอ้ยทางด้านอีเจ็คบอททอมไฟของทางด้านไฟแอโร่ทีมคามุยพยายามจะมาล้าแต่ไม่สำเร็จครับเลยต้องสังเวยชีวิตไปครับงานนี้บอกเลยว่าเล่นยากแน่นอนครับสำหรับทีมคามุย งานนี้จะแก้เกมกันอย่างไรคาบิคอนสไลด์ไปก่อนหนึ่งทีแล้วทางด้านปูรินที่เมื่อกี้เลเวล3ขึ้นมาเป็นเลเวล7ในทันทีครับแหม่ น่าสนใจจริงๆเลนบนตรงนี้ทางด้านทีมเซนไปพยายามที่จะมาเอาโรตอมครับยังไงตรงนี้ป๊าบลงมาก่อนอุ้ยอุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่เอาสิเอาสิเอาสิโบนัสไปก่อนตรงนี้เฮ้ยโชโอ้ยแต่ทางด้านของบาริสุดังไปได้11แต้มครับทีมเซนไปตรงนี้เปิดโรตอมไปเลยครับดูเหมือนว่าทางด้านทีมลูคาริโอจ่ายอยู่ในมุมมาตรงนี้วางเพื่อจะล้าแต่ไม่ได้ครับผมเอ็กติมสปีดเข้ามากลางวงศัตรูแล้วต้องถอยออกมาก่อนครับฝ่ายตรงนี้ลงมากลางหัวแต่ว่าโดนทางด้านบาริสุเดียวทางด้านไฟแอโร่ตรงนี้จ่ายอีเจ็คไม่จ่ายทางด้านอยู่ในมูฟเข้ามาในวงศัตรูแต่ว่าไม่โดนใครครับผมลูคาริโอตรงนี้พยายามจะใช้เอ็กติมสปีดลำในวงศัตรูแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวจริงๆเลยต้องหนีออกมาก่อนครับแต่ตรงนี้ผมว่าน่าจะไม่รอดครับโดนบาริสุของทางด้านทีมเซนไปปิดสกอร์ไปได้ครับทางด้านโรตอมกำลังจะเข้าป้อมตรงนี้อย่างไรครับลูคาริโอแอบมาดังก่อนไฟแอโร่พยายามจะกันโรตอมครับงานนี้จะมีใครมาช่วยทางด้าน ไฟแอโร่หรือเปล่านะต้องมารอดูกันเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับผมยังไงครับยังไงครับอ้าวดังไปอีกอ้าวดังไปอีกทางด้านโรตอมตรงนี้อ้าวดันโรตอมเข้าป้อมซะอย่างนั้นอะไรกันนี่ไอทีมนี้ <laughs> ทางด้านบาริสุตรงนี้มาตัดป่าเขาต่ออีกแล้วครับผมยังชอบ step บาริสุตัวนี้เลยฮะ มันโกงเกินไปครับมันเลยทำมาเล่นแบบนี้ได้นะถ้ามันไม่โกงขนาดนี้มันเล่นแบบนี้ไม่ได้ครับผมโอ้โหงานนี้ผมบอกเลยว่าต้องรีบ nerf ด่วนๆครับบาริสุโอ้โห แล้วปูรินตรงนี้เหมือนจะลึกไปครับโดนบาริสุอ้าวแต่ไฟแอโร่ super jump ตามมาช่วยแล้วอยู่ใน move ไถทางด้านบาริสุออกมาก่อนครับแล้วพยายามจะปิดสกอร์บาริสุก่อนแต่บาริสุตรงนี้แว้นหนีไปได้อย่างสวยงามครับโอ้ แหมสุดจริงทางด้านโซล่าบีมจากฟูจิกิบานะโดนทางด้านเอสเบิร์นไปเต็มๆครับแต่ทางด้านไฟแอโร่มาไล่ฆ่าบาริสุไปได้แล้วดูเหมือนทางด้านไฟแอโร่ของทางด้านทีมเซนไปจะพลาดเช่นกันครับโดนลูคาริโอปิดสกอร์ไปตรงนี้โซล่าบีมจากโอ้ยโซล่าบีมจากทางด้านฟูจิกิบานะทีมคามุยครับโดนลูคาริโอไปเต็มๆแล้วทำให้ทางด้าน passive เด้งขึ้นมาแบบนี้ไม่ดีแน่นอนครับ ทางด้านลูเบอร์อุ้ยดูเหมือนว่าจะ Extreme Speed พลาดครับต้องหนีออกมาก่อนต้องจ่าย Eject Bottom กัน Solar Beam ตรงนี้สวยงามครับแล้วยังไงครับทางด้านทารอนเฟรมลงมาตรงนี้กลางวงศัตรูเลยแต่ว่าไม่มีใครตายครับแล้วดูเหมือนทางด้านปูรินจะลึกไปหน่อยครับทางด้านของฟูจิกิบานะก็ลึกไปเช่นกันครับผมงานนี้ไม่ดีครับเกิดการ fight ในป้อมขึ้นแล้วไฟแอโร่ของทางด้านทีมเซนไปตรงนี้ถ่ายไฟแอโร่ของทางด้านทีมคามุยไปหลังป้อมเลยครับเหลือลูคาริโอคนเดียวเฝ้าเลนอย่างนี้ไม่ดีแน่นอนครับลูคาริโอตรงนี้พยายามจะฝืนสู้อย่างสุดใจแต่ดูเหมือนจะไม่ไหวจริงๆครับเอสเบิร์นแอบไปเอาทางด้านเต่าเดนนอคนเดียวได้ครับผมตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเอสเบิร์นสุดจัดจริงๆทางด้านของทีมเซนไปตรงนี้เหมือนจะอยู่ในป้อมเขาลึกนานไปหน่อยนะแล้วบาริสุตายไปก่อนครับแล้ว Solar Beam จังหวะนี้โดนทางด้านปูรินไปได้แล้วปิดสกอร์ไปได้อีกหนึ่งครับผมแต่ว่าเต่าเดนนอก็ยังเป็นของทีมเซนไปอยู่ดีครับผมยังไงครับตรงนี้ยังไงทีมโอ้แล้วฟูจิมานะจ่ายอยู่ในมุมจังหวะนี้เอสเบิร์นหนีไม่ทันครับผมเนื่องจากขาตายไปหน่อยโดนทางด้านคาบิคอนปิดสกอร์ไปครับคะแนนตอนนี้149ต่อ137ครับแต่เลเวลของทางด้านทีมเซนไปได้เปรียบอย่างมากครับทางด้านทีมคามุยตรงนี้มาดังป้อมล่างศัตรูได้ไป60แต้มครับตรงนี้ทางด้านของลูคาริโอและไฟแอโร่ของทีมคามุยพยายามจะมาโรตอมแต่ทีมเซนไปตรงนี้ตามมาช่วยได้ทันครับตามมาขัดได้ทันแล้วตรงนี้คนที่ลัดได้เป็นทีมเซนไม่สิเป็นทางด้านทีมคามุยแล้วอยู่ในมูตรงนี้ดึงภูรินมาได้คนเดียวครับแต่จ่าย Eject Bottom หนีออกมาก่อนไม่เอาภูรินครับจะเอาไฟแอโร่ไฟแอโร่จ่ายทางด้าน skill ไฟมาก่อนแล้วไฟแอโร่ของทางด้านทีมคามุยจ่ายไฟตามมาพยายามจะปิดสกอร์หลังป้อมศัตรูแต่ทางด้านทีมไฟไม่สิทางด้านของอุ้ยลูคาริโอจ่ายอยู่ในมูแล้วปิดสกอร์ทางด้านไฟแอโร่และเอสเบิร์นในป้อมของทีมเซนไปได้เลยครับผมแม่จังหวะเมื่อกี้ชุลมุนจริงๆครับเรียกว่าแม้แต่นักพากย์ก็ยังพูดไม่ทันเลยงานนี้ดูเหมือนว่าเกมจะเริ่มโถมมาเป็นทางด้านทีมคามุยแล้วเพราะจากเช็คจากเลเวลดีๆตรงนี้นะครับทางด้านทีมคามุยได้เปรียบเรื่องเลเวลอยู่เล็กน้อยครับ มาครับทางด้านของลูคาริโอกับปูรินตรงนี้เหมือนจะมีปัญหาตัวต่อตัวครับแต่ด้วยความที่ปูรินมันเป็น support ที่สุดจะโกงอลังการงานสร้างบานตะไทยไม่มีใครเก่งกว่านี้เลยทำให้ทางด้านลูคาริโอต้องหนีไปก่อนนะอันนี้ผมพูดผิดนะช่วงนี้บาริสุเก่งกว่า <laughs> ไม่เป็นไรครับเต่าเด็ดนอกกำลังจะเกิดในอีก25วินาทีมีเวลาตีทั้งหมด18วินาทีครับจะต้องมารอดูกันว่าทีมวอหรือเอ้ยไม่ขออภัยทีมเซนไปหรือทีมคามุยจะเป็นคนได้ครับแต่ทางด้านทีมเซนไปตรงนี้มาโซนก่อนเลย4คน5คนครับผมแล้วเต่าเรดนอกำลังจะเกิดในอีก10วิในขณะที่ทีมคามุยมีเพียงคาบิกอนคนเดียวเท่านั้นครับทางด้านฟูจิกิบานะกับไฟแอโร่ตรงนี้ตามลงมาช่วยแล้วยังไงครับทางด้านของบาริสุแว้นมาก่อนแว้นมาก่อนยังใจเย็นอยู่ใจเย็นใจดีสู้เสือใจดีสู้เสือยังไงยังไงตรงนี้เกิดการประทะขึ้นครับแล้วทางด้านคาบิกอนบล็อกให้ก่อนยังไงครับทางด้านทีมเซนไปเปิดเลยฟูจิกิบานะบอกรออยู่เอาดิเอาดิโซอยู่ในมุมจากไฟแอโร่ตรงนี้แล้วบูรินทั้งสองฝ่ายจ่ายอยู่ในมุมในจังหวะเดียวกันครับเกิดการปะทะขึ้นจังหวะนี้เอสเบิร์นอยู่ไหนแล้วทางด้านบูรินเป็นคนล่าช็อตบูรินของทางด้านทีมเซนไปเป็นคนล่าช็อตไปได้ครับแล้วตรงนี้ทีมคามุยโดนดันเลยครับโดนกดดันมาเลยไม่ดีแน่นอนยังไงครับสู้ในป้อมของทางด้านทีมคามุยครับผมงานนี้ถ้าป้อมมาโอ้ Solar Beam ครับผมโอ้แล้วงานนี้ปูรินกับบาริสุกับตายแต่ปูรินของทางด้านทีมคามุยจะฝ่ายลงมาจังหวะนี้เป็นสกอร์ปูรินไปได้ครับแล้วทางด้าน Solar Beam ตรงนี้เป็นสกอร์เอสเบิร์นไปได้ครับงานนี้เหลือเป็น4-3แล้วไฟแอโร่ของทางด้านทีมคามุยโดนไฟแอโร่ของทางด้านทีม เส้นไปปิดสกอร์ไปครับเหลือ3-3บาริสุตรงนี้โดนพุจิโอโดนคาบิกอนสตาร์ไปก่อนแล้วทางด้านไฟแอโร่ตรงนี้ยังไอ้ลูคาริโอรออยู่ใจเย็นใจเย็นคะแนนเรานำเป็นร้อยคะแนนนำเป็นร้อยรออยู่เข้ามาฮุก Extreme Speed Extreme Speed บอลลัดชัวโอ้ยได้อยู่แล้วโบนัสเก็บกระดูกมาจังหวะนี้ Extreme Speed ลีคูดาวมาทางด้านพูรินกับลูคาริโอตามมาช่วยเติมแต่ทางด้านไฟแอโร่ลดไปครึ่งหลอดอย่างไรดีปูรินตรงนี้ต่างคนต่างตัดคลิปไปก่อนยังใจเย็นอยู่ยังใจเย็นอยู่แล้วจังหวะนี้ทีมเซนไปเปิดทันเดอร์เลยไม่ดีแน่ไม่ดีแน่แล้วไฟลงมาจังหวะนี้บาริสุอยู่ในมุมแล้วยังไงครับยังไงทางด้านทีมเซนไปเฮ้ยใครจะรัดใครจะรัดลูคาริโออยู่ในมุมแต่ว่าทางด้านมันโอ้โหฟูจิกิบานาลาช็อตไม่ได้ตรงนี้ทำให้ทางด้านทีมความมุยได้เปรียบอย่างมากครับผมไปครับไปครับลูคาริโอคาบิกอนไม่รอมาแล้วไฟรอตามมาฟูจิบานะตามไปดาวไป400แต้ม400แต้ม400แต้ม378ก็ได้378แต้มโอ้ไปดังไปดังทางด้านของบาริสุพยายามจะมาดังป้อมบนแต่โดนฟูจิสกัดไปก่อนทางด้านเอเบิร์นมาดังป้อมล่าง18แต้มได้ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาครับและตรงนี้คะแนนขึ้นมาเป็น707ต่อ177บาริสุมาดังป้อมล่างอีก100แต้มแต่ว่าทางด้านลูคาริโอไม่ยอมเฮ้ยชอบปั๊บปั๊บชอบปั๊บชอบเฮ้ยไม่ให้ดังไม่ให้ดังสกอร์ชิวแตกไม่ดีโซลาบีมเต็มหน้าแล้วไฟอโร่ตามมาปิดสกอร์บาริสุไปได้ครับผมโอ้ไปไม่ลุยมางานนี้คะแนน707ต่อ265ทีมคามุยนำอย่างแรงครับงานนี้มีเวลา20วิทีมเส้นไปจะแก้เกมอย่างไรงานนี้บอกเลยว่ายากแน่นอนครับผมแล้วตรงนี้ครับทางด้านทีมคามุยส่งปูรินมาเดินร้องเพลงแห่งชัยชนะให้ทีมเส้นไปฟังเลยครับผมแล้ววิ่งมาดังในป้อมเขา18แต้มดื้อๆซะอย่างนั้นนะแล้วตรงวันนี้ลูคาริโอจ่ายอยู่ในมูฟเพื่อเสกเกาะแล้วพยายามจะใช้เกราะที่ได้จากอยู่ในมูฟในการดังแต่ไม่สำเร็จครับเกราะแตกไปก่อน GG ครับผมทีมคามุยเป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์725ต่อ265ครับผม
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ